สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ แน่นอนครับวันพรุ่งนี้หรือว่าเช้าของวันนี้แหละครับก็คือจะเป็นวันทำบุญหาพ่อสงกรานต์หรือว่าพ่อบอสโจยมนินทร์แล้วก็แม่สุภาพนามวงศานั่นแหละครับแน่นอนครับบอสโจจัดหนักจัดเต็มกันอย่างแน่นอนสำหรับการที่จะนำหมอลำทั้งสามคณะไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็เพชรลำเพลินนั่นก็คือในเครือของนามวงศานั่นแหละครับหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นพี่ใหญ่แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็รองลงมาก็น่าจะเป็นเพชรลำเพลินที่จะหยิบยกเวทีโดยเป็นการเอาเวทีพี่ใหญ่นั่นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแล้วก็จะทำการแสดงนั่นแหละครับก็คือในช่วงเวลาบ่ายสามก็จะมีรถแห่มาทำการแสดงแห่รอบบ้านประมาณยี่สิบคันด้วยแต่ไม่ได้โฟกัสไปที่จุดนั้นครับประเด็นวันนี้นั่นอยากจะหยิบยกประเด็นภาพน่ารักน่ารักนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจยมนินทร์ทำกิจกรรมร่วมกันในวันก่อนที่จะเป็นงานบุญใหญ่นั่นก็คือนี่แหละครับ บอสโจยมนินทร์รวมไปถึงพี่หมอนอิงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อเอกแล้วก็พี่นิกกี้แล้วก็นี่แหละครับมา relax relax กันในช่วงกลางดึกของวันนี้เพื่อที่จะมากินข้าวรับประทานอาหารกันในบ้านแล้วก็นี่แหละครับมีโมเมนต์ที่มานั่งดูหนังกลางแปลงด้วยกันพ่อนนท์บอกว่าเป็นการซ้อมดูหนังคายอ้อซึ่งมันเป็นภาพบรรยากาศที่เรียบง่ายหลังจากที่ลุยงานกันมาตลอดทั้งวันในเรื่องของการโปรโมทหนังคายอ้อแล้วพอมา กลับบ้านเพื่อจะมาเตรียมงานบุญใหญ่ก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่านี่แหละครับอยู่กับพ่อโจแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยในเดือนนี้นะครับต้องย้ำว่าในเดือนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะแทบจะตัวติดกันกับพ่อโจเลยเรียกได้ว่าเดินตามหลังกันต้อยต้อยแน่นอนครับเพราะว่าจะเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่นั่นก็คือการโปรโมทหนังคายอ้อรวมไปถึงนี่แหละครับใกล้ฉายแล้วสิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและวันพรุ่งนี้หรือว่าเช้าวันเนี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็น่าจะอยู่กับบอสโจยมนินทร์ตลอดทั้งวันเพราะว่าจะต้องมาร่วมรับแขกแล้วก็เป็นงานบุญใหญ่ของพ่อสงกรานต์หรือว่าปู่สงกรานต์กันนั่นแหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องขึ้นเวทีร้องเพลงคู่กับพ่อโจยมนินทร์ด้วยรวมไปถึงมีการแสดงคอนเสิร์ตกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยรวมไปถึง จะมีการถ่ายหนังเนาะสงครามหมอลำช่องวันยกกองถ่ายมาที่บ้านแพงเลยครับเรียกได้ว่าก็ใช้เวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยแล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ร่วมแสดงอยู่ใน หนังเรื่องนี้ด้วยนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจกันถ้าเกิดว่าหนังเรื่องสงครามหมอลำเนี่ยมันฉายสู่โรงภาพยนตร์แล้ว แต่แน่นอนครับเรื่องที่อยากจะโฟกัสไปจริงๆแล้วก็พอเห็นภาพแล้วเนาะมัน มีความรู้สึกว่ามัน มีความน่ารักนะ แอบ แฝงไปด้วยความอบอุ่น แล้วก็อีกหลายๆอย่าง เพราะว่าแม่มีความรู้สึกยังไงกับการเห็นภาพน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็บอสโจยมนินทร์นั่งดูหนังกลางแปลง เรียกได้ว่าย้อนยุคกันเลยทีเดียว มันเป็นภาพบรรยากาศที่เหมือนไม่มีอะไรอ่ะ เหมือนรีแลกซ์มากินข้าวกินปลากันเฉยๆ แต่มันอาจจะไปสะกิดใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนนะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีความประทับใจกับภาพนี้ เนื่องจากก่อนหน้าเนี้ยก็ถามหากันนะว่าโมเมนต์พ่อลูกเนี่ยพวกเราไม่ได้เห็นกันเลย เนื่องจากก็พ่อไปทางลูกไปทาง พ่อไปกำกับหนังคายอ้อ ไปดูดิวธุรกิจเกี่ยวกับหนังคายอ้อรวมไปถึงสปอนเซอร์ ส่วนลูกสาวเนี่ยก็ไปวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง พาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยสู้การสู้งานกันจะตลอดทั้งฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พอปิดฤดูกาลแล้วก็นี่แหละครับไม่ได้พักผ่อนเดินสายกันคู่พ่อลูก แต่ก็อาจจะเปลี่ยนโมเมนต์นะ จากการที่ไม่ได้เจอกันเลยในช่วง ฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีการทัวร์คอนเสิร์ตกัน แต่พอปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าก็จะเห็นภาพโมเมนต์ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็พ่อโจยมนินทร์เนี่ยเดินสายกันไปโปรโมทหนังคายอ้อในสถานที่ต่างๆ ซึ่งตลอด สาม วันที่ผ่านมานี้เรียกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยให้การตอนให้การต้อนรับกันเป็นอย่างดีเลย ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคาม หรือว่ามมส เอฟ ซี แฟนคลับก็ล้นอุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียวครับ รวมไปถึงนี่แหละครับในเรือนจำแล้วก็ทัณฑสถาน เอฟ ซี แฟนคลับก็ให้การตอบรับอย่างดีเลย พ่อพ่อแม่หลายๆคนก็อาจจะเห็นภาพบรรยากาศที่ทางเรือนจำเนี่ยหรือว่าทางทัณฑสถานเนี่ยนำภาพบรรยากาศมาให้พวกเราได้เห็นกันเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศก็มีความอบอุ่นพ่อโจอุ๋งอิ๋งนำทีมนักแสดงหนังคายอ้อลุยกันในทัณฑสถานแล้วก็เรือนจำเลย รวมไปถึงโรงเรียนมัธยมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของขอนแก่นแล้วก็มหาสารคาม เรียกได้ว่าตลอด สองสาม วันมานี้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยให้การต้อนรับแล้วก็ตอบรับดีนะ เรียกได้ว่ากระแสหนังคายอ้อเนี่ยก็ เริ่มที่มีเริ่มที่จะมีทิศทางที่มันทำเอา เอฟ ซี เนี่ยมีความน่าสนใจมันมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากนี่แหละครับตีตลาดบุกตลาดไปตั้งแต่ มัธยมแล้วก็ไปจนถึงมหาวิทยาลัยส่งผลให้มัน สร้างบรรยากาศในการที่จะอยากจะดูหนังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานใหญ่ แล้วก็ก็จะเดินสายโปรโมทหนังคายอ้อกันในรูปแบบรายการทีวีแล้วละครับ หลังจากที่เสร็จงาน บุญ ทำบุญถึงพ่อสงกรานต์แล้วก็จะเป็นการโปรโมทกันในรูปแบบรายการทีวีแล้วรวมไปถึงจะมีการถ่าย ภาพยนตร์หรือว่าถ่าย หนังจอแก้วเรื่องสงครามหมอลำกันนั่นแหละครับบอสโจอุ๋งอิ๋งก็ร่วมฉากด้วยแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาเนี่ยตารางที่นั่นเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าบอสโจก็จะนี่แหละครับเดินสายนำทีมนักแสดงแล้วก็ศิลปินที่ร่วมแสดงหนังคายอ้อเนี่ยเดินสายกันเข้ากรุงเทพมหานครกันเพื่อที่จะมาร่วมโปรโมทกันและนี่ก็คืออีกหนึ่ง สิ่งที่บอสโจ ใช้ชีวิตแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดทั้งเดือน มันถึงเกิดภาพบรรยากาศที่นี่แหละครับโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ พวกเราเนี่ยอาจจะแบบ หลายๆคนดีกว่าใช้คำว่าหลายๆคนเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกว่ามันอบอุ่นจริงๆพ่อพาลูกมาดูหนังกลางแปลง หากใครที่ เป็นเจนแบบเรียกได้ว่ายุคเก้าสิบเนาะนั่นน่ะไปปลายไปปลายยุคเก้าสิบมาแล้วเรียกได้ว่าพอเก้าสิบเขาเริ่ม ดังๆมาเนี่ยเอาจริงนะนั่นน่ะโตมากับ โตมาพร้อมกับยุคแฟนฉันเลย โตมาพร้อมกับยุคแฟนฉันแล้วก็มันจะเปลี่ยนผ่านในเป็นยุคดิจิตอลนะนั่นก็จะทันทุกอย่างเลยเกี่ยวกับนี่แหละไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นหนังกลางแปลงเล่นเป่ากบดีดลูกแก้วเล่นกระโดดยางเล่นหมากเก็บอะไรแนวๆเนี่ยก็จะทันทุกอย่างมันก็จะเห็นภาพบรรยากาศว่า มันจะเป็นจุดศูนย์รวมของคน พื้นถิ่นหรือว่าคนต่างจังหวัดนะในเรื่องของการที่จะพาลูกพาหลานไปดูหนังกลางแปลงกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเจนที่มันแตกต่างหรือว่าเจนที่มันไม่ได้ เป็นเจนที่อายุมากแล้วนั่นแหละครับอ่ะมากแล้วอ่ะก็จะอินกับเรื่องของการดูหนังกลางแปลงแล้วก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยนึกคิดแล้วก็ย้อนไปในวัยเด็กว่ามีอุ้มลูกอุ้มหลานพ่อแม่จูงแขนกันไปดูหนังกลางแปลงที่วัดกันก็โอ้สนุกสนานอบอุ่นกันครับนั่นก็เป็นช่วงปลายๆแล้วแหละที่จะได้ดูแบบอะไรแบบนี้เพราะว่าหลังๆมานะไม่ค่อยมีก็จะมีแค่ในบ้านนอกจริงๆหรือว่าชนบทจริงๆที่ยังพอจะมีอยู่แล้วก็ คิดว่าหนังคายอ้อก็จะเข้ามาฉายใน หนังกลางแปลงด้วยนะแต่บอสโจบอกไว้ว่าประมาณหนึ่งปีเลยหลังจากที่หนังคายอ้อเนี่ยเข้าโรงภาพยนตร์นี่แหละครับถ้าอยากไปดูหนังคายอ้อจริงๆหรือว่า หากให้มันทันเหตุการณ์จริงๆเนี่ยเข้าโรงภาพยนตร์ดีที่สุดครับปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันมาไกลแล้วมันทำให้พวกเราเนี่ย ที่จะได้เห็นทั้งภาพเสียงและก็ความคมชัดของเสียงมันจะทำให้กระหึ่มโลงนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่นั่นอยากจะหยิบยก มาเล่าให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็เป็นการรีแลกซ์กันแหละครับก็คือ หลังจากที่เห็นภาพบรรยากาศมาประมวลผลกันตลอดทั้งวันว่าสิ่งที่บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกระทำกันในวันนี้มัน มีทั้งบุกป่าป่าดง แล้วก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันในเรื่องของการที่จะดูหนังกลางแปลง เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักสะกิดใจพ่อพ่อแม่หลายๆคนได้กันเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นั่นหยิบยกประเด็นของบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาเล่าให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกัน และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ